สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมเอกเลิฟเลิฟนะครับสวัสดีกันเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมมาแนะนำโครงการดีอีกหนึ่งโครงการหนึ่งนะครับที่ใกล้กับอุตสาหกรรมอมตะซิตี้โซนจีนนะครับโครงการนี้ชื่อว่าโครงการ Love My Home รักบ้านฉันนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า รูปแบบภายในเราออกแบบมาเป็นแบบไหนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นโรงจอดรถนะครับพื้นที่นะครับจอดได้สองคันนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องให้รอบบ้านด้วยนะครับนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตีฝ้าอย่างดีนะครับมีรางน้ำให้ด้วยและหน้าบ้านนะครับเรามีสนามหญ้าปูหญ้าไว้ให้ด้วยนะครับตกแต่งเศษฉีนะครับอย่างสวยงามเลยนะครับนะครับพอเข้าไปนะครับห้องโถงนะครับเห็นไหมครับกว้างนะครับดูโปร่งนะครับก็ถือว่าไม่เล็กนะครับสำหรับบ้านพื้นที่สี่สิบตารางวานะครับภายในจะเป็นสองห้องนอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนที่หนึ่งกันนะครับนะครับห้องนอนที่หนึ่งของเรานะครับผมบอกเลยว่ากว้างมากขนาดสี่คูณสามนะครับนะครับเตียงนอนตู้โต๊ะเครื่องแป้งนะครับหรือจะเป็นโต๊ะทำงานนะครับสามารถนำเข้ามาในห้องนี้ได้และมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับนะครับตรงนี้ห้องน้ำของเรานะครับก็มีทั้งฝักบัวนะครับสองแบบนะครับนะครับเนี่ยครับแบบนี้เลยนะครับห้องน้ำนะครับนะครับเราทำให้แบบนี้เลยปูกระเบื้องให้ถึงสุดด้านบนฝ้านะครับสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้ากระจกนะครับติดตั้งไว้นะครับนะครับตรงนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำนะครับรับแขกต่อไปเลยนะครับเห็นไหมครับห้องน้ำรับแขกหรือห้องน้ำที่สองนะครับเราก็ออกแบบมาไม่ต่างกันเลยนะครับนะครับมีฝักบัวสองแบบปรับระดับได้นะครับเป็นแบบ shower นะครับนะครับตรงนี้อ่างล้างหน้ากระจกเราก็ติดตั้งไว้แล้วแล้วก็ห้องนอนที่สองนะครับนะครับห้องนอนที่สองก็กว้างนะครับเห็นไหมครับขนาดสี่คูณสามเช่นกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูห้องกินข้าวของเรานะครับนะครับห้องกินข้าวเราก็มีพื้นที่ให้สำหรับอ่าวางโต๊ะกินข้าวด้วยนะครับนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยครับแบบนี้เลยนะครับลูกค้าก็สามารถนำโต๊ะกับข้าวหรือเป็นตู้เย็นมาวางไว้ได้นะครับพื้นที่โซนหลังบ้านนะครับก็มีนะครับเพราะว่าเราต่อเติมซิงค์ล้างจานหลังบ้านไว้ให้แล้วก็ปูกระเบื้องให้รอบบ้านนะครับก็จะดูสะอาดตานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะครับโดยรอบเลยนะครับเห็นไหมครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับหลังบ้าน ส่วนหน้าบ้านนะครับนะครับ เนี่ยครับพอออกมานะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะครับสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับโครงการ Love My Home รักบ้านฉันนะครับโครงการนี้นะครับอยู่ที่นิคมพัฒนาซอยสิบสามสายสิบสามจังหวัดระยองนะครับที่ใกล้กับอุตสาหกรรมอมตะซิตี้โซนจีนนะครับมีทั้งหมดแปดหลังนะครับสร้างฝั่งละสี่หลังนะครับก็เปิดจองแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับเบอร์โทรผมครับศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง สอง เก้านะครับศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง สอง เก้านะครับผมเอกเลิฟเลิฟนะครับทักมาสอบถามได้เลยถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถแนะนำมาซื้อที่โครงการเราได้นะครับเรามีค่าแนะนำให้หลังละ สามหมื่น เลยนะครับโอ้โหถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับนะครับยังไงก็ช่วยฝากโครงการ Love My Home รักบ้านฉันนี้ไว้ในอ้อมกอด พ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับในนิคมพัฒนานะครับแล้วฝากติดตามโปรเจกต์ต่อๆไปด้วยนะครับเราจะมีบ้านดีๆมานำเสนอราคาไม่แพงแน่นอนนะครับมาฝากสำหรับคนที่คิดอยากจะมีบ้านที่เบื่อการเช่าบ้านนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีขอบคุณมากครับสวัสดีครับ